มาต่อกันที่คู่รักแจ๊ส-แจงกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม เมื่อวานนี้วันเกิดคุณแจงศรีภรรยาของคุณแจ๊สคุณผู้ชมค่ะเขาก็ต้องมีโหมดมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันบ้างไปติดตามกันค่ะกับช่วง
ค่ะ เจาะแจ๊ะริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ วันเกิดสีภรรยาทั้งทีมีหรือคุณสามีอย่างคุณแจ๊สจะไม่อวยพรภรรยาแต่แม่ งานเนี้ยหนุ่มแจ๊สโชว์หวานสีภรรยาสมดไต่หน้าจอรอกินน้ำตาลกันเป็นแถวไปเลยค่ะ
Happy Birthday นะครับ
พรุ่งนี้ค่ะ
จะลงเที่ยงคืนนะ ถ่ายไว้ก่อน นะครับ
รักครับ
น่าจะเลกันเนาะไม่มีคอนเสิร์ตไปดู
เป็นเด็กดีนะ
ครับ Happy Birthday พี่แจงนะครับ
เอะอะจุ๊บเอะอะหอมอุ้ยยอมแล้วจ้ะพ่อคุณหอมกี่ทีจุ๊บกี่หนนับไม่ถ้วนจริงๆแบบนี้ละน่าที่เขาว่ามันเติมใจให้กัน <laughs> ใดๆก็คือ happy สุขีสุขขังนะคะแม่แจง เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
ว่าก็ว่าภาษาชาวบ้านปกติเห็นด่ากันตลอดมาครั้งนี้นะหอมแก้มกันอุ้ยน่ารักทีเดียวนะคะ